สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับคุณครูก้อยในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆทุกคนได้ออกกำลังกายกันนะคะ วันนี้เราจะเต้นกันในเพลง ยินดีที่ได้พบกันนะคะ เด็กๆทุกคนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเต้นพร้อมๆกันกับคุณครูปายเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวัน ทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวัน ทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆ ได้ออกกำลังกาย เด็กๆ อย่าลืมอัดคลิปการเต้นส่งมาให้คุณครูให้คะแนนด้วยนะคะ สามารถส่งได้2ช่องทางเช่นเคยค่ะ ทางไลน์ห้องเรียนและ Facebook ห้องเรียนค่ะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย